กับใครนะ
สาวเชียงใหม่ค่ะ
สาวเชียงใหม่มากับใครนะ
มากับแม่
แม่จริงเหรอคนนี้เหรอ เอ้ยทำไมดูหน้าเด็กแต่ก็แม่สวยนะแม่สวยนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
น้องหนิงค่ะ
น้องหนิงจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จบที่ไหนฮะ
จบที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเลย <laughs> ง่ายดีนะฮะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะเข้า19
วัยรุ่นนะวัยใสด้วยสวยแบบนี้มีแฟนมีคนมาจีบไหมหรือว่ามีแฟนละ
มีบ้างอะค่ะ
มีบ้างนะฮะแต่ตอนนี้มีแฟนเป็นตัวตนไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยโสดสนิทใช่ไหม
ใช่
โอเควันนี้มากับคุณแม่นะตัวหนูโตมากเลยนะฮะโตกว่าแม่ด้วยนะฮะแม่ยังตัวเล็กกว่านิดนึงนะฮะ กลัวเจ็บไหมวันนี้เจาะ4 รู
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะมีห่วง2แล้วก็เพชร2นะลูกนะพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
สวยแบบนี้นะฮะตามเธอมาฮะน้องหนิงครับ ห้ามกัดกรามนะครับผ่อนคลายครับน้องหนิงจ๋านะฮะ1 รูผ่านไปครับนะฮะ ไม่กลัวเลือดใช่ไหมเผื่อมีเลือดออกมาเก่งมากเลยฮะเด็กคนนี้หลาไม่กินนมเลย อ่ะยกกระจกมาดูครับผม โอเคไหมเสร็จแล้วเห็นไหมโอเคไหมโอเคฮะ ผ่อนคลายครับผมนะครับนะฮะชิวๆอีกแล้วครับนะฮะ รุ่นวัยรุ่น
ขอบตาหนูเลย
แสดง อ่ะผ่อนคลายหนูน้อยนะครับ เยี่ยมมากโอ้ครับนะโตดี ข้างหนึ่งครับนะฮะ สวยงาม เอ๊ะฝั่งนี้ไม่มีเลือดเลยอ่ะ ข้อห้ามการดูแลแค่เราอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะหนิงนะโนมันนะ อ้าวนะฮะดูทั้งสองข้างเลยนะฮะดูช่องไฟด้วยเห็นป่ะเป๊ะไหมหนู เป๊ะนะฮะสวยไหม ถูกใจนะ รู้แล้วเอาถามก่อนถูกใจ บอกกับกล้องนี่เจ็บมากไหมครับผม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ถ้าไม่เจ็บยิ้มหวานบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>